วิดีโอเปล่า
เป็นแล้ว
เอายัง
เอาเลย
ใช้กำลังแขนเยอะๆนิดนึง
เดี๋ยวที่
เหยียบ
เฮ้ยแต่พวงนี้มันใหญ่มากเลยแล้วที่จะขึ้นได้เหรอวะ
โอ้ยเก่งมากเลยเธอ
นั่นแหละ
นาทีดู
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
นาทีดู ดูลูก
ซ้ายมือซ้ายมือ
ดู
เอาคุณยิ่งเอาขวาก็ได้นะหัก
ที่ระวังพี่โอ
หักฮะ
นาทีดูนะดูลูกที่มันใหญ่
ยืดหักไป
เอาเอาอันไหน
นั่นซ้ายมือเนี่ยหักหักหักเป็นกิ่งลงมาฮะ หักให้มันเป็นช่อลึกๆอะไรอย่างนั้นหักเลยหักป๊อก
อ่า
แล้วหย่อนหย่อนลงมาแล้วทั้งหลัง หย่อนมาหย่อนมา
นะครับหนึ่งสองสาม
ๆโอ้โห
โอ้โห
แม่นมาก
ถ่ายไว้ป่ะ โอ้โหลูกแก่แล้ว
ทำอย่างนั้นอะ อะไรอย่างนั้นดีอย่างนั้นมันเวลาโยนมาแล้วมันจะไม่ช้ำ ให้มันมีกิ่งติดอย่างนั้นนะฮะ
ดูการไม่ดูพ่อหนูนะพ่อหนูอยู่นู่นพ่อหนูเก่งมากเลย
เดี๋ยวนะครับ
เออ
มันเป็นสองกิ่งติดกัน
เอาไม่ละปล่อยมาพอๆกัน
ให้ปอมมาขึ้นมั่งไปได้
เอออันนี้ลูก
โอ้โหลวกกลาวเลยไม่เป็นไรที่หยิบได้
เสียดาย
ตกมาข้างล่างแล้ว หน้าหักแล้ว
น้ำมันต์เสียดาย
ระวังนะหมอนระวังคว่ำ
ช่วยบอกแกหมอนตกนะ
เอาที่กิ่งกันดีกว่ากันดีกว่าง่ายกว่าอย่างนั้น
หมอนเก็บกระเป๋า
เอามารอบนะ
ครับ
ปั๊บโอ้โอ้ไม่แม่นเลย
เก็บเก็บเก็บ
เธอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกิ่งมันกว้างกิ่งมันกว้าง
เสียดายอ่ะ
ยังงมมาได้
โอ้ยพวกนั้นน่ะเยอะเลย ดีๆนะ <laughs> เสียดาย
ฮะโยน
นะ
อ๋อโอเค
หนูเสียดาย
เนี่ยน้ำหมอนใต้เก้าอี้มี2 เม็ดเสียดาย
อ๋อแต่มันออกแค่สองต้น
โอ้กิ่งนี้ใหญ่มากเลย
ก็ใช่ดิเธอเดินเลยไป นั่นแหละ
เขาหยิบปีเลย เขาเยอะอีก
ไอ้ยายหมอนเอานี้ออกก่อน
เพราะมันจะใหญ่ไปมันใหญ่ไปเอาโยนแล้วออกนอกตะกร้าเอาเล็กๆก่อนเอาแค่นั้นพอ
เออเอาเธอตัดให้เป็นช่อเล็กๆ
เพราะมันใหญ่กับตะกร้าลงมาก็กระแทกตะกร้ามัน
อย่าให้ใหญ่ไป
เอ๊ะ
เอาเร็วเร็วเร็ว
เอานะ
เอาปล่อยมันตรง
เดี๋ยว
ปล่อยมันตรงมา
ปล่อยตรงๆนะ
นี่นะ
โอ้
เออ
สุดยอด สุดยอดสุดยอด
มันสวยเลย
สุดยอดสุดยอด
พอแล้ว
พี่ถ้าไม่มีคนเก็บลิ้นจี่บอกนะ เรามีแรงงานแล้ว
โอเค
พอแล้วนะ
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
เยอะ
อ้อมถ่ายภาพนิ่งเด้